สวัสดีครับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ พบกับ ช่องสื่อสาธารณะเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชื่อช่อง M Property และช่อง M Property หัวใจสีชมพูนะครับ ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆในสื่อโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook Instagram X Lemon 8 Threads และแพลตฟอร์มอื่นๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ พบกับผม M กันตโชคนิราชภัยอีกเช่นเคยนะครับ ก็ขออนุญาตรายงานตัวนะครับกับทางกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมประชาชนโดยทั่วไป และท่านที่มี บุญสัมพันธ์เลื่อนผ่านมาเจอกันนะครับ ก็วันนี้อาจจะเป็น background ที่ต่างไปหน่อยนะครับ แต่จริงๆแล้วอยู่ในบริเวณ ถนนบรมราชชนนีนะครับเนี่ยด้านหลังผมจริงๆก็เป็นธรรมสภานะครับ ก็ที่ เป็น น้าที่นับถือกันนะครับ ก็เคยทำงานอยู่ที่ร้านหนังสือธรรมบูชา นะครับ ที่มีลิขสิทธิ์นะครับหนังสือพระเป็นศูนย์หนังสือพระสมัยก่อนนะครับ เวลาพระมาจากทางใต้หรือจากทั่วประเทศนะครับ ก็จะมาซื้อหนังสือพระที่ร้านธรรมบูชา เส้นริมคลองหลอดนะหลังกระทรวงนะครับ แล้วต่อมาก็มีการ ขายลิขสิทธิ์นะครับ มาให้ทางน้าขาวนะครับ ธรรมสภาที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ <coughs> จริงๆบรรยากาศตอนนี้เป็นทุ่งนานะ แต่ตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าถัดจากหลังจากกล้องไปเนี่ย ก็เป็นพื้นที่โครงการหมู่บ้านจัดสรรเก่านะครับ ที่ชื่อสุขทวีนะครับ อยู่ในบริเวณ บรมราชชนนี 76 นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนบรรยากาศเป็นสีเขียวหน่อยนะครับ ก็เรียกว่าในกรุงเทพยังมีพื้นที่ที่มีคนทำนาอยู่ นะครับอย่าได้มองอย่างเดียวว่ามันจะต้องเป็นความเจริญอย่างเดียวนะครับ ผมถือว่าก็ได้มาอยู่ในบริเวณที่มัน สดชื่น นะครับ มีพื้นที่สีเขียวอะไรต่างๆ เรามองดูเราก็เห็น ยังซึมซับ เอาบรรยากาศนะครับของ ความเป็นราก วัฒนธรรมนะครับดั้งเดิมของคนไทยของเราก็ยังอยู่นะ เพราะว่าอาชีพเดิม ของเราก็คือเป็นการประกอบเกษตรกรรมนะครับ ในการเพาะปลูกอะไรต่างๆอ่ะ ย้อนกลับเข้ามาในสาระของ <laughs> ช่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะ พูด แล้วมันไม่สโคป ในตัวของวาระหรือคอนเทนต์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์เนาะ วันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับ วันนี้ก็อาจจะมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ในส่วนของ ข้อบังคับนะครับ รวมถึงการแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็จะมี ย้อนสู่ประสบการณ์ ในช่วงหนึ่งนะครับ ก็ผมได้มีโอกาส ได้เข้าไปเป็นพนักงานนะครับ ในฐานะตำแหน่ง ผู้จัดการและก็ผู้ช่วยนะครับ ผู้จัดการฝ่ายปฏิบัติการนะครับของบริษัทของพี่สาวท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่าพี่อ้อยนะครับ ก็เป็นบริษัท VPC Property นะครับ ซึ่งมีบริษัทรอพอด้วยนะครับรอพอปึกเป๊ะมากนะครับ ก็ Victory บริษัท Victory VPC นะครับ บริษัทตั้งอยู่สำนักงานใหญ่ก็อยู่ตรง บางใหญ่นะครับ บริเวณ บางใหญ่ซิตี้นะครับ ก็เป็นบริษัทรอพอที่ได้มาตรฐานมีศูนย์ฝึกมีอะไรพวกนี้ครับ <coughs> อันนี้ก็ย้อนกลับไปในส่วนของ แชร์ประสบการณ์นะครับ ในส่วนของที่ผมทำงานกับ บริษัทของพี่อ้อยนะครับ VPC Property เนี่ยมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เข้าไปสัมผัสกับหมู่บ้านหนึ่งนะครับ ที่ ข้อบังคับมีลักษณะ แปลกๆนะ ในความคิดผมมันเรียกว่ามันผิดเพี้ยนหน่อย นะครับ แต่ในความคิดคนอื่นผมไม่ทราบนะครับ ก็ถ้าใช้คำแล้วไปกระทบกับผู้ยกร่างของหมู่บ้านนี้ก็ต้องกราบขออภัย นะครับ คือที่ผิดเพี้ยนเพราะอะไร เพราะว่าไปเขียนในส่วนของคณะกรรมการไว้ว่า ให้มีสัดส่วนคณะกรรมการจากซอย 1 2 3จำนวนกี่คน ซอย 4 5 6จำนวนกี่คนอะไรประมาณนี้คือ ไปเขียนไว้ในข้อบังคับ นะครับว่า สัดส่วนจากคณะกรรมการมาตามซอยต่างๆนะครับ อันนี้มันมีปัญหาทางวิธีปฏิบัติ เพราะเวลา การเลือกคณะกรรมการจริงๆ ไอ้โซนซอยที่ถูกเขียนไว้ในข้อบังคับไม่มีคนสมัคร คราวนี้ทำยังไงนะครับ ก็บอกว่าเวลาร่างไม่ได้ดูสภาพความเป็นจริงไง ว่า <laughs> ในกรณีไม่มีกรรมการตามโซนนั้นนั่น มันก็ผิดข้อบังคับไงครับ มันก็ไม่สามารถนำไปจดได้ มันก็ต้องเลือกตั้งซ่อม เอาซ่อมมาปุ๊บทั้งโซนนั้นเขารวมใจกันไม่สมัครกรรมการ ไปกันใหญ่นะครับ อันเนี้ยคือ ลักษณะของการยกร่างหรือการร่างข้อบังคับที่มัน มันไปแย้งในตัวเองนะคือไม่รู้ว่าในสภาพปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันทำได้ทำไม่ได้นะครับในหลักการจริงๆผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะว่าตอนยกร่างขึ้นมาของหมู่บ้านเนี้ย คืออยากจะให้เกิดการมีส่วนร่วมนะครับจากกรรมการมาจากโซนมาจากซอยอะไรต่างๆมีความหลากหลายนะครับไม่อยากให้เกิดการกระจุกตัวแต่ในความเป็นจริงนะครับ พอไปเขียนในข้อบังคับแล้วมันต้องเป็นไปตามนั้นแล้วเวลาแก้ลำบาก นะครับเพราะว่ามันจะต้องนำไปจดทะเบียนนะครับ สิ่งที่ อันนี้ก็แลกเปลี่ยนไว้แล้วกันและจำไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับ วิธีการการได้มาซึ่งคณะกรรมการเนี่ย มันไม่ควรที่จะไปลงในข้อบังคับในข้อบังคับเป็นส่วนที่กำหนดกรอบไว้กว้างๆว่าตัวคณะกรรมการเนี่ยมีจำนวนกี่คน ประกอบด้วยตำแหน่งอะไรบ้างนะครับส่วนการได้มา และวิธีการคุณสมบัตินะครับควรที่จะไปลงไว้ในระเบียบนะครับซึ่งในตัวระเบียบเนี่ยมันก็แค่นำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ นะครับเมื่อนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับไม่ต้องนำไปยื่นจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ใช้การเวียนประกาศแจ้งสมาชิก ภายในหมู่บ้านนะครับก็ตาม บทเฉพาะกาลในระเบียบก็ได้นะครับว่าตามปกติเนี่ยเวลา การที่จะบังคับใช้กฎหมายหรือบทบัญญัตินะครับอาจจะมีระยะเวลา15วัน30วัน ถึงจะให้มีผลบังคับนะครับก็สามารถไปเขียนหรือไปกำหนดไว้ในระเบียบได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการแชร์กันแล้วกันนะครับสำหรับ คือเข้าใจนะครับในการ ต้องการให้เกิดความหลากหลายเกิดการมีส่วนร่วมของการเป็นคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรของตัวเองนะครับเพื่อให้เกิดการปรับปรุงพัฒนาเกิดการระดมมันสมองนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าในเวลาปฏิบัติจริงเนี่ยมันติด นะครับ ก็ล่าสุดในส่วนตรงนี้ตอนที่ผมไปเป็นวิทยากรให้ ในโครงการหมู่บ้านจัดสรรในจังหวัดเดียวกันนะครับแต่ว่าเป็น แบรนด์ของ ขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันก็ AP Thailand จำกัดมหาชนนะครับเป็นหมู่บ้านยัง ในโซนไม่ไกลจากหมู่บ้านนี้เลย นะครับเป็นถนนเส้นเดียวกันนะครับก็มีการนำเสนอต่อที่ประชุมใหญ่ว่าต้องการให้มีกรรมการมาจากซอยต่างๆอะไรประมาณนี้ผมก็เลยหยิบยกตัวนี้ มาให้ที่ประชุมได้พิจารณานะครับในฐานะเราเป็นวิทยากรเรา เห็นแล้วว่าข้อบังคับในหมู่บ้านต่างๆเป็นยังไงบ้างเราก็นำเสนอเพื่อให้ที่ประชุมเขาได้พิจารณากันนะครับและที่ประชุมก็มองว่ามันติดขัดปัญหาจริงๆนะครับซึ่งผมก็บอกว่ามันไม่ควรไปลง ฟิก ไว้ขนาดนั้นควรจะไปลงในระเบียบนะครับแล้วก็เขียนทางออกไว้ด้วยนะครับในกรณีถ้าเกิดมันไม่ได้คณะกรรมการตามที่เรากำหนด เราสามารถใช้กรรมการในโซนอื่นมาทดแทนได้ไหม นะครับดังนั้นเวลาเขียนเนี่ยมันต้องเขียน แล้วนึกถึงสภาพความเป็นจริงด้วยไม่ใช่ใช้จินตนาการอย่างเดียวนะครับ ผมเข้าใจครับผมเข้าใจนะบางทีคนที่ยกร่างเนี่ย คือไม่ได้มาสัมผัสงานหมู่บ้านจริงๆอ่ะคนเขียนไม่ได้อยู่คนอยู่ไม่ได้เขียนนะครับ จากประสบการณ์ผมเนี่ยผมไม่อยู่ในหมู่บ้านมานะครับอยู่หมู่บ้านจัดสรรมาผมอยู่ในส่วนของการไป นักศึกษาในช่วงนั้นก็ ทำการศึกษาเพื่อยกร่าง พระราชบัญญัติการจัดสรรที่ดินฉบับนี้นะครับเป็นส่วนของการศึกษาดูงานอะไรต่างๆนะครับดังนั้นเราจะรู้ ผมก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีนะครับจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์อะไรต่างๆที่ทำให้เราได้มีประสบการณ์ นะครับก็นำมาถ่ายทอดมาแชร์กัน นะครับดังนั้น ในส่วน ที่มาแชร์บอกเล่ากันเนี่ยก็คือจะได้จุดประกายนะครับสำหรับ หมู่บ้านที่มันมีปัญหาเรื่องข้อบังคับเรื่องกรรมการ หรืออะไรต่างๆที่มันมองดูแล้วมัน เวลาบังคับจริงแล้วมันเกิดปัญหาเนี่ย ก็สามารถที่ inbox แท็กเข้ามาได้มาขอคำปรึกษาได้นะครับหรือในกรณีท่านมองว่าอยากจะให้เข้าไปช่วยยกร่างนะครับ มาดูข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆเกี่ยวกับข้อบังคับเพื่อให้มันสามารถ ปฏิบัติได้จริงนะครับไม่เกิดความเฝือความฝืนในหมู่บ้านของท่าน ส่วนนี้ก็จะมีค่าบริการนะครับก็สามารถ inbox แท็กขึ้นมาได้ แท็กเข้ามาตามช่องทางต่างๆนะครับของ M Property และ M Property หัวใจสีชมพู นะครับทางผมและทีมงานก็พร้อมที่จะให้บริการทุกท่านนะครับก็ในราคา แบบมิตรภาพนะครับเพื่อหนึ่งเป็นการส่งต่อความรู้นะครับแล้วก็ หวังว่าในองค์ความรู้ที่มีที่ถูกได้รับการถ่ายทอดมาจะสามารถ ใช้ประโยชน์และยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับสาธารณะได้นะครับ <coughs> ก็ น่าจะสมควรแก่เวลานะครับก็ ต้อง <coughs> ขออนุญาตในการ ขอบคุณนะครับในส่วนของ background ของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางครูบาอาจารย์นะครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาทางด้านการบริหารจัดการ นะครับ ก็คือทางนายช่างสมศักดิ์แจ้งในเมืองนะครับตอนนั้นก็ดำรงตำแหน่งเป็น VP Property Management นะครับเป็นหมายเลขหนึ่งของบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทจำกัดมหาชนนะครับที่เป็น ผู้ที่ทำให้ผมได้รู้เกี่ยวกับ checklist การบริหารจัดการทฤษฎีอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ผู้ที่ชักชวนนะครับเข้ามาในสายวิชาชีพได้รับประสบการณ์ของความเป็นผู้ประกอบการนะครับ ก็ คุณธเนศถาวรวัฒนะนะครับ ก็จริงๆแล้วก็เป็น CEO เป็นเจ้าของบริษัทด้วยนะครับ แล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ที่ไม่ขอบคุณเลยก็ไม่ได้ก็พี่ต๊อกณัฐวุฒิคงพิบูลนะครับ อดีตนะครับ บริษัทนอสยาม Property Management จำกัดนะครับ ก็เป็น MD นะครับของบริษัท ซึ่ง พี่เขาช่วงนี้น่าจะ พักนะครับ โดน ทำงานมาถึงจุดหนึ่งก็ถึงอาจจะถึงจุดอิ่มตัวนะครับ ก็ พอดี ลูกๆก็น่าจะโตแล้วแหละนะครับกำลังอยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาแล้วก็เริ่มทำงานนะครับ พี่ก็อาจจะอยากใช้เวลาอยู่กับลูกๆนะครับ อีกท่านหนึ่งก็ พี่หนุ่ม คนนี้เลย พี่พานวิมลินนะครับ ก็ผมได้จาก พี่หนุ่มก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องงานมวลชนอะไรต่างๆนะครับ กับโครงการพฤกษา 31 ศาลายาบางภาษี นะครับ แล้วก็ที่ ลีลานะครับลีลาการ ขึ้นเวทีนะครับ การเอาตัวรอดอะไรต่างๆ ก็คนนี้นะครับ พี่วาสนาโควินทสูตรนะครับ ก็เรียกว่าน้ำกลิ้งบนใบบอนนะครับ ต้องคนนี้เลย <laughs> แล้วก็มีหลาย ๆ ท่านนะ ในสมัยนั้นก็ ผมเป็น1 ใน 3นะครับของบริษัทปรึกษาที่ ถูกเรียกใช้บริการในการเป็นวิทยากรในการจัดตั้งเสวนาอะไรต่างๆนะครับ คนแรกก็พี่วาสนา คนที่2ผมนะครับ และคนที่3ก็คือ น้องเล็กเลยนี่ขจรศักดิ์ถูหลงเพียนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ผู้บริหาร ระดับกลางของบริษัทแสนสิรินะครับ ก็แสดงความยินดีกับน้องผมมาด้วย นะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ อย่างเช่นที่จะต้องขอบคุณ เลยนะครับ ก็พี่อ้อยบริษัท VPC Property นะครับ ก็ได้ให้โอกาสในการเข้าไปร่วมงานในช่วงหนึ่งนะครับ ที่มีทั้งในส่วนของหมู่บ้านที่ผมบอกมีปัญหาด้านข้อบังคับ หมู่บ้านของพี่บิน เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับโนเบิลวาน่าปิ่นเกล้า นะครับ แล้วก็ หมู่บ้าน ชัยพฤกษ์เพชรเกษม 81 นะครับอยู่ซอยเพชรเกษม 81 อะไรต่างๆ ก็ อีกหลาย ๆ ที่นะครับ ก็ขอบคุณพี่อ้อยและบริษัท VPC Property นะครับ รวมถึงถัดมาก็ต้องขอขอบคุณ พี่จักรนะพี่จักรจักรพงศ์กิมติน นะครับ แล้วก็พี่ลี่นะครับซึ่งในบริษัทGood Asset Management แล้วก็บางกอกซัพพอร์ตนะครับที่ ได้มีโอกาสนะครับให้ผมเข้าไปร่วมงานนะครับ ก็หลายๆโครงการที่ต้องไปนั่งแทนผู้จัดการก็มีนะ ก็ถือว่าสนุกสนานนะครับก็ แล้วก็อีกหลายๆบริษัทเลยจริงๆก็ เอ่ยมา ไม่หมดนะครับก็อยากจะขอบคุณเพราะว่าจากทุกบริษัทที่ผมเข้าไปสัมผัส ไปร่วมงานนะครับก็ถือว่าเป็นการได้รับโอกาสจากพี่ๆนะครับเราก็นำเอา ส่วนที่เรามีความรู้ ก็ไปแชร์รวมถึงเราไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ใหม่ๆนะครับเพราะผมถือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวผมถือเป็นครูบาอาจารย์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นรป.คนสวนคนกวาดลูกบ้านผู้ซื้อก็เป็นครูของเราเช่นกันนะครับเพื่อ เรามา ปรับปรุงพัฒนาตัวเราเองนะครับ ไม่ให้เรายึดติดกับอีโก้หรือตัวตนว่าเรา เป็นที่หนึ่งอยู่เสมอเราแน่เราเก่งเราเหนือใคร ท้ายที่สุดมันไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้านะครับ ตราบใดที่เรายังคิดว่าเราแน่เราเก่งนะครับตราบนั้นเราจะหยุดพัฒนา ดังนั้นเด็กรุ่นใหม่ๆที่เขามีการเรียนรู้เขาจะล้ำหน้าเราไปเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงว่าผมไม่หยุดการพัฒนาเพราะผม ก็คิดอยู่เสมอว่าการเรียนรู้มันไม่มีวันจบสิ้น เราเป็นนักเรียน ที่ เรามีเวลาศึกษานะครับตราบใดที่เราไม่หยุดเราไม่ท้อ นะครับเรียนรู้และสนุกกับมันนะครับ มันก็ใช้หลักอิทธิบาท4นะผมบางทีก็ใช้หลักธรรมะเข้ามาเสริมนะครับฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาเขาเรียกว่าเป็นหลักธรรมเพื่อให้ประสบความสำเร็จนะอิทธิบาท นะครับ ก็หลายๆท่านอาจจะ ใช้หลักการศาสนามาปรับใช้ก็ได้นะเพราะว่าจริงๆผมก็ใช้หลักการศาสนามาปรับใช้ บางทีก็มาปรับอารมณ์โดยการใช้ อานาปานสติก็มีบางครั้งที่นิ่งๆนะครับที่ว่าสงบได้ ก็มาอยู่พิจารณาลมหายใจนะครับเข้าออกเข้าออกมาพิจารณาบางทีเราโดนกระทบ โดนกระเทียบนะครับก็ต้องมาหายใจลึกๆกำหนดลมหายใจเข้าออก นะครับแล้วก็มาพิจารณาปัจจัยว่า สิ่งที่กระทบเรา เดี๋ยวมันก็หายไปนะครับทุกอย่างมีเกิดก็มีดับเป็นเรื่องธรรมดานะครับอ่ะโอ้โหพูดไปพูดมาจะมีทั้งสาระและไม่มีสาระนะครับแต่ว่าในทุกคลิปนะครับผมก็ต้อง บอกกับกัลยาณมิตรผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับก็อยากให้รับชมจนจบทุกคลิปนะครับเพราะว่ามันมีประโยชน์บางครั้งเนี่ย สาระสำคัญมันถูกแทรกไว้ในทุกวินาทีของคลิปวิดีโอของผมนะครับแล้วแต่ว่าท่านจะจับในส่วนไหนเป็นประเด็นสำคัญนะครับหากท่านพลาดในช่วงใดช่วงหนึ่งไปเนี่ยแล้วท่านจับความได้ไม่ครบถ้วนเนี่ย อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าอยากจะให้รับชมทุกคลิปที่ท่านเห็นว่ามีประโยชน์ชมจนจบ นะครับท่านจะได้สาระในครบถ้วนเกี่ยวกับคลิปนั้นๆนะครับและทุกคลิปวิดีโอนะครับเป็น timeless ย้อนกลับมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งในทุกคลิปวิดีโอที่ M Property และ M Property หัวใจสีชมพูได้จัดทำขึ้น จะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะบ้างไม่มากก็น้อยรวมทั้งเป็นการจุดประกายความรู้ให้เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสถัดๆไปสำหรับวันนี้ ผมและช่อง M Property และ M Property หัวใจสีชมพูขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ ในโอกาสถัดไปครับ